ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตั้งแต่มาเย็นเนี่ยผมมาดักอีเห็นดักหนูแล้วก็ดักมังพรไว้ ตอนนี้ก็เวลา สองทุ่มจะสามทุ่มเลยเพื่อน ผมก็จะมาดู อีเห็นที่ผมดักไว้นะครับ แล้วก็จะมาส่องดูอีเห็นด้วยแล้วก็มายามหนูด้วยเพื่อนๆมามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้หนูกี่แต้ม แล้ววันนี้อีเห็นผมจะได้ไหมนะฮะแล้วผมจะเจอตัวเปล่า กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับไอเสือพาลุยนะครับเพื่อนๆไปเลยครับ เพื่อนผมมาก็ เวลาเนี้ยมาทุกครั้งที่เนี่ยมันมันเป็นโป่งเก่าเพื่อนๆแล้วหมาเขาหอน หมาป่าหมาจิ้งจอกหมาหมู่บ้านหอน รับกันเป็นทอดๆเลยเพื่อนๆอะไรวะนะ ตัวอะไรวะ เฮ้ยอีเห็นป่ะวะนะเดี๋ยวสักครู่นะครับเพื่อนๆ ไปดูหนูก่อน มันขอโทษด้วยนะครับเพื่อนๆที่ว่ากล้องมันไม่ดีนะกล้องโทรศัพท์ผมนะมันไม่มันไม่ใช่แบบ ที่เขาใช้ถ่ายกันนะมันเป็นโทรศัพท์แบบนี้มันเลยถ่ายไม่ค่อยชัดไม่ค่อยดีเพื่อนๆเอาละดูหนูครับ โอ้โหลั่นพลาดเลยครับเพื่อนๆครั้งแรกก็ลั่นพลาดไปแล้วครับ หนูนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ครู่สักครู่เพื่อน อืม พลาดครับ น่าจะเป็นหนูน้อยครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไร ไปครับนอนเลยคันที่สอง เมื่อเย็นนี้ผมมาดักกับลูกชาย ยังครับ คันที่สองก็ยังครับเพื่อนๆยังครับคันที่สามครับข้าวโพดยังอยู่ครับเพื่อนๆดูคันที่สี่กันเลยเพื่อนๆคันที่สี่ก็ยังครับเพื่อนๆยังเงียบกริบอยู่เลย ดูครั้งนี้ครับเมื่อวานนี้มันลอยมันดึงแล้วกัดใช้เชือกขาดเลย มาดูว่ามันจะติดอยู่ไหมฮะ ยังครับเพื่อนๆยัง <coughs> แมงเข้าคอ ดูเรื่อยๆครับเพื่อนๆ วันนี้มาดักคนเดียว พานท็อปไม่ได้มาครับ ยังครับผม อ๋อได้ตึงแต้มแล้วเพื่อนๆนี่ครับ ไม่ใหญ่มากเลยตัวเล็กฮะ เดี๋ยวสักครู่นะเพื่อน นี่ครับหนึ่งแต้มครับเพื่อนๆนี่นะโอเค ไปต่อเลยครับ ไม่น่าจะมีหนูก็มีหนูเฮ้ย คราวนี้ลั่นพลาดเพื่อนๆ พลาดได้อย่างไรเนี่ย สักครู่นะครับ เอ้ย พลาดครับ ผมว่าอีเห็นมันน่าจะนอนในป่ามันนะเพื่อนๆ ผมคิดว่านะ ยังครับ นี่เพื่อนๆผมว่าอีเห็นน่ะตัวนั้นน่ะมันน่าจะอยู่ในป่ามันนี่แหละ เพราะว่ารอยมันเดินรอยมันย่ำอยู่เพื่อนๆเป็นช่องเป็นอะไรมันเหมือนมันเดินหากินแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะนอน นอนในป่ามันนะเพื่อนๆนะ ป่าอ้อยแล้วก็ไอ้เลาะเหมืองอ่ะ เมื่อก่อนเขาอาจจะนอนในเหมืองที่แบบว่าน้ำมันแห้งแล้วเพื่อนๆที่ป่ามันรกอ่ะแต่ทีนี้แมคโครมาลอกเหมืองผมว่ามันน่าจะย้ายมาอยู่ นี่แหละอย่างนี้แหละป่าแบบนี้เนี่ย เพราะว่ามันมีรอยมุ่นไปทั่วเลยเพื่อนๆรอยเดินรอย อะไรไปทั่วเลยครับ โอ้โหเพื่อนๆมีร่องรอยครับ มีรอย มีรอยมีรอย นี่ครับ อ้าวไม่ใช่นี่ว่ากิ้งกือ พลาดเพื่อนๆ ตอนแรกแดงๆก่ออยู่บนข้าวโพดผมก็นึกว่า ไอ้รอยนี่มันไม่ใช่ครับ พลาดพลาด ไปครับ อ่าเมื่อกี้นี้ผมเห็นตาอะไรแวบๆอยู่ทางนู้นเพื่อนๆตรงนู้นเป็นป่าอ้อยเก่าผมน่าจะเป็นอีเห็นนะเพราะว่าอีเห็นมันน่าเป็นนอนป่าอ้อยป่านู้นมากกว่า เมื่อกี้เห็นมันเดินอยู่ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆนะ ไม่อีเห็นก็หมาป่าแต่มันให้ตาแป๊บเดียวเพื่อนๆ เพื่อนๆผมเจอนกคุ้มเพื่อนๆดูนะว่าบินที่เนี่ยลงตรงไหนลงตรงเนี้ย มันจะจับได้หรือเปล่า นู่นตัวมันเพื่อน ไม่ได้เพื่อนๆคนยาก ไปไหนแล้ววะ ไม่ทันครับเพื่อนๆ อ้าว ติดครับเพื่อนๆมันมาจากไหนวะ เอ๊ะหนูมาจากไหนวะ ไปครู่นะครับเพื่อนๆ เอออย่างนี้มันก็มีหนูเฮ้ย แต้มที่สองเพื่อน อืมมันก็เป็นรอยหนูกัดจริงๆเลยไม่ใช่รอยนกกระจาบ มาแล้วเพื่อนๆแต้มที่สองครับ อืม ผมก็ว่ามันนึกว่ารอยนกกระจาบ โอเคครับเพื่อนๆ ไปดูต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูตรงที่ว่าดักมาเย็นที่ให้ว่าพานชิ้นดักครับหนูมันหลง ออกมาไม่เอ่ยยังไม่ออกครับ ยังไม่ออกครับเพื่อนๆ <laughs> มันมีตัวปะวะ ยังไม่ออกครับเพื่อนๆโอเคหมดแล้วครับ เก็บมาจากตรงนู้นสองคันเราจะไปดักในป่าข้าว ไปเพื่อนไปดักดักหนู สองคัน อ่าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ย้ายกลับดักอีเห็นมาดักตามช่องทางนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ดัก พังพรด้วยเพื่อนๆตอนเช้าๆเรามาดูกันนะมันมีรอยมุ่นรอยลุยเพื่อนๆนะ มีกลิ่นมันด้วย โอเคครับ เดี๋ยวตอนเช้าเจอกันนะเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องไอเสือพาลุยด้วยครับ ผมครับ สวัสดีครับ